พระพุทธรูปประจำรัชกาลพระองค์ใด ทรงสร้าง สร้างให้ผู้ใด ทำไมมีถึง 37 องค์ ภาพ พระพุทธรูปประจำรัชกาลจำนวน 34 องค์ที่รัชกาลที่ 3 ทรงสร้างอุทิศถวายพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา และกรุงธนบุรี พระพุทธรูปประจำรัชกาลจำนวน 37 องค์เป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่ 3 ทรงสร้างขึ้นต่อมารัชกาลที่ 4 โปรดให้หล่อฐานพระเพิ่มและโปรดให้จารึกข้อความทรงพระราชอุทิศแด่พระเจ้าแผ่นดินในสมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ แรกมีพระพุทธรูปประจำรัชกาล นักวิชาการเสนอที่มาการสร้างพระพุทธรูปดังกล่าวเป็นสองกรณีหนึ่งคือรัชกาลที่ 3 ด้วยมีพระราชประสงค์จะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเช่นครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่พระบาทสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงสร้างรูปพระโพธิสัตว์ 550 พระชาติที่เป็นเทวดา มนุษย์และสัตว์ตามพระชาติต่างๆ และอีกหนึ่งคือรัชกาลที่ 3 ทรงมีพระราชประสงค์แต่แรกว่าทรงสร้างเพื่ออุทิศถวายพระมหากษัตริย์ในสมัยต่างๆ ตามที่กล่าวไปข้างต้น จากนั้นพระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสทรงตรวจพระอิริยาบถของพระพุทธเจ้าในพระคัมภีร์ต่างๆ และคัดเลือกมา 37 ปางเพื่อจัดทำขึ้นเป็นพระพุทธรูปในเวลานั้นพบแหล่งแร่ทองแดงแห่งใหม่ ที่เมืองจันทึก ปัจจุบันคืออำเภอจันทึกจังหวัดนครราชสีมา พระพุทธรูปบางองค์จึงสร้างจากทองแดง ภาพ พระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสภายในตำหนักวาสุกรีวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ต่อมารัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อฐานพระและโปรดให้จารึกข้อความอุทิศถวาย ทรงพระราชอุทิศแด่พระเจ้าแผ่นดินในกรุงทวารวดีศรีอยุธยาโบราณ และกรุงธนบุรี 34 องค์ในกรุงรัตนโกสินทร์ 3 พระองค์ ภาพ พระพุทธรูป 37 องค์ พระพุทธรูปทั้ง 37 องค์แบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มแรกมี 34 องค์ ทรงพระอุทิศถวายพระเจ้าแผ่นดินสมัยกรุงศรีอยุธยา 33 พระองค์ และสมัยกรุงธนบุรี 1 พระองค์ กลุ่มหลังทรงพระอุทิศถวายพระเจ้าแผ่นดินสมัยรัตนโกสินทร์ 3 พระองค์ พระพุทธรูปกลุ่มแรก 34 องค์ในรูปแบบปางต่างๆ ไม่ซ้ำกันหากมีพุทธลักษณะร่วมกันคือพระพักตร์เป็นรูปวงรี พระนลาฏกว้างกว่าพระหนุ พระขนงโก่งโค้งบรรจบกันที่พระนลาฏ พระเนตรเหลือบต่ำ เม็ดพระศกมีขนาดใหญ่ พระเมาลีทรงโอคว่ำ พระรัศมีเป็นเปลวเพลิงและอื่นๆทั้งหมดสร้างจากทองแดงเมืองจันทึก พระพุทธรูปกลุ่มหลัง3 องค์องค์ที่ 1 เป็นพระพุทธรูปประทับขัดสมาธิเพชร ปางมารวิชัยสำหรับรัชกาลที่ 1 องค์ที่ 2 เป็นพระพุทธรูปประทับขัดสมาธิราบ ปางมารวิชัยสำหรับรัชกาลที่ 2 องค์ที่ 3 ประทับขัดสมาธิราบปางสมาธิสำหรับรัชกาลที่ 3 ภาพ พระพุทธรูปที่อุทิศถวายพระเจ้าแผ่นดินสมัยรัตนโกสินทร์3พระองค์ รัชกาลที่3ทรงสร้างอุทิศถวายรัชกาลที่1รัชกาลที่2และของส่วนพระองค์ ส่วนพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่4รัชกาลที่5ทรงสร้างอุทิศถวายภายหลัง ธรรมเนียมนิยม เมื่อรัชกาลที่ 4 เสด็จสวรรคตรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระพุทธรูปประจำรัชกาลอุทิศถวายรัชกาลที่ 4 เป็นพระพุทธรูปประทับขัดสมาธิเพชร ปางสมาธิครองจีวรห่มดองผ้าสังฆาติแบบพระสงฆ์ในคณะธรรมยุติกนิกาย จีวรเป็นริ้วตามธรรมชาติดังที่รัชกาลที่ 4 ทรงประดิษฐ์คิดขึ้น ต่อมาเมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคตรัชกาลที่ 6 ก็ทรงสร้างพระพุทธรูปอุทิศถวาย โดยทรงจำลองพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาของสมเด็จพระบรมชนกนาถ คือพระพุทธรูปปางขอฝน ตามพุทธลักษณะที่รัชกาลที่ 4 ทรงประดิษฐ์ขึ้น เหล่านี้กลายเป็นพระราชประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมา ที่พระมหากษัตริย์เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว จะสร้างพระพุทธรูปประจำรัชกาลอุทิศถวายพระมหากษัตริย์องค์ก่อน ปัจจุบันพระพุทธรูปทั้ง 37 องค์และที่ทรงสร้างภายหลังประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง โดยพระพุทธรูปที่ทรงอุทิศพระราชกุศลถวายแด่พระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรี 34 องค์ประดิษฐานอยู่ในหอพระราชกรมานุสรณ์ ส่วนพระพุทธรูปถวายพระเจ้าแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ประดิษฐานในหอพระราชพงศานุสรณ์